ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับโอเคมาแล้วครับ211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับ กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะฮะรถธรรมดานะครับ คุณปู่ทางขบวนเหรอฮะโอเคมีตั๋วเต็มตัวนะครับ คุณปู่ทางขบวนฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้เลขตัวเดียวนะครับล่าช้ามาแค่เลขตัวเดียวฮะ มีตั๋วเต็มตัวนะครับ GK นะฮะGK 4040นะครับคุณปู่ของเรา
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
มีตั๋วเต็มตัวนะฮะ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
ชุมแสงนะครับ กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับ
ครับรถเทียบชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่211หลังส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน
ส่วนใหญ่จะเป็น
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
นักเรียนกับคนที่ ไปทำงานในนครสวรรค์นะครับ
นำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
เนี่ยเป็นในส่วนของรถธรรมดา211นะครับมีตั๋วขึ้นเลยครับ รถธรรมดายามเย็นนะครับ นะล่าช้ามาแค่เลขตัวเดียว โอเค109ตอนนี้ก็10กว่านะครับตอนนี้รถผ่านเนินมะกอกมาแล้วนะครับจาก20ลดลงมาเหลือประมาณ17นาทีนะครับที่รถล่าช้ามา เนี่ยเป็นในส่วนของรถธรรมดา21นะครับล้อของลง โน่นะครับทางนู้นโอเคครบแล้ว นะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
109 ก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับ
สถานีวังกา บางมูนาหอไก่โดโตโก ไปจากสถานีตะพานหินครับ
รถไปจอดที่สถานีวังกาบาโมนาหอไก่นนทขบและไปที่สุดที่สถานีรถไฟตะพานหินนะครับ109ยังมาไม่ถึงนะครับแต่ตอนนี้คาดการณ์ว่าน่าจะผ่านเดินมากอกมาแล้วนะครับ โอเค วันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะฮะ211เลขตัวเดียว โอเค บาย